ถ้ามันได้ทุกคนมันก็ไม่โหดมันก็ไม่พิเศษเลย
เดี๋ยวเราไปดู ลองไปดูไอเดียรถมันจะได้ป่ะ
มามา
แค่นี้ไม่ได้ AR
อันนี้นะ
แค่นี้ไม่ได้ AR ชื่อไม่ได้ป่ะพี่อาร์ต เออพี่อาร์ตทำไมไม่เปลี่ยนชื่อก่อนนะพี่
ไม่เป็นไร
ดูฮี
รู้เลย เปิด stream มายัง
เปิดละเปิดละ
เอออันโดแปดแล้ว เอาพี่หนึ่งไปแล้ว
ไปแล้ว
นี่ไงเจอ แคทแคท อันโดแปดแล้ว เอาพี่หนึ่งไปแล้ว เจอ แคทแคท
อัดแล้วเจ๊งอีกแล้วครับท่าน
ไปโพสในกลุ่มเล่นกัน
เจ๊งชอ
20กล่องเปิดให้เด็กมันดู
โอ้โหเฮียนี่ได้ AR สัตว์เอ้ยกรีดเลยเฮีย 50กล่องแม่งได้อะ เฮ้ยไอ้เฮียนี่แม่งมีชุดชมพูชุดนอน ฮัลโหล ไม่มีคน มีชุดนอนชมพูเว้ย
ทัวร์จีนนะดิ ทัวร์จีนไม่ชอบมีชุดนอนนะ
โคตรเฟี้ยวอ่ะ มันเอามาจากไหนกันวะ
ถ้าแพทเก่าไง ไปลุย ขอบ
ใครคือ ใครคือโปเกมอนอะ
ลดแล้วไหมกะ
ไปฉี่แป๊บ
20กล่องนี่การันตีกล่องเหลืองป่ะ
ไม่
อ้าวเหรอ กล่องแล้วกล่องบอลนะมันเป็นสีอะไรอะทองแดงเหรอ มันมี
เนี่ย
silver
รับประกันแต่สีม่วง
อ๋อ โคตรเจ๊ง ผมจ้องหัวเลยหัวม้านะพี่ หัวยูนิคอร์นอะ ว่าพี่จะเอาแต่เออาผมรู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตรงนั้นมันมีเมืองโกดังแบบนั้นด้วยเหรอวะ ว่าไม่ใช่แหละ
เอาแล้วนะ
จองหัวยูนิคอร์นพี่
ปิด
ไอ้เหี้ยมีโซ
เสียงทีเอสกัน
มีโซ
Sound muted.
ไอ้เหี้ยกล่องแรกลูกซองอุ้ยพระเจ้า พระเจ้า ใบแรกลูกซอง โอ้ โอ้ my god รวยแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เลิกเปิดแล้วครับใบแรกลูกซองเลย
Sound resumed.
พอแล้วพอแล้วเลิกเปิดแล้ว
โหเหี้ย
ทุกคนครับบ๊ายบายเจอกัน
ไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่ละ
เฮ้ยกล่องแรกได้ลูกซอง
คืออะไร
Sound muted.
ใบแรกลูกซองก็มาเลย ใส่ก่อนเลย โอ้ my god ว่าแล้วทำไมมันเปิดยากๆลายคล้ายๆ EZW ราคาไม่เท่าไหร่หรอกลูกซองนี้ โอ้ยแต่ มันก็ชื่นใจแล้วครับใบแรก ก็ได้อยู่นะ เป่งกล้ามไปก่อนทีนึง ฮือฮือ ลุย
Hey, wake up. Sound resumed. Microphone muted.
เอาวะ
ตายตายตายกิเลสกูมาผิดทีนี้เฮ้ย
อุ้ย เกาะ โอเค รองเท้า
โอ้โหมาอีกแล้วไอสัตว์มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
โอ้ก็
โอ้ยเวิร์ดเวิร์ดเวิร์ดโอเค
มาอีกแล้ว
ได้แหละ
โอ้ยนี่ของขยะนี่ของขยะ อือหือ นะ ซ้ายสองขวาสองยิงซ้ายสองขวาสอง โอ้ย Converse อย่างดีเลย
โอ้โหเริ่มไม่ดี
ขอแบบรัวๆพี่
โอเค
หน้าหนาวต้องเอาผ้าพันคอหน่อย
ตามซีซั่นตามซีซั่นเออ
โอ้ยหน้ากากเนี่ยหน้ากากเนี่ย100 200เลย
โอ้
รู้ว่ารู้ว่ารู้ว่า เอ้ยจะครบเซตแล้ว
เริ่มเริ่มแย่เริ่มแย่เริ่มไม่ดีแล้ว
ครบครบเซตแน่เลย
อ้าวเนี่ยแหละที่อยากได้ ขอใส่กัน
<laughs>
อ้าว โอ้โห ขอม่วงหน่อยดิขอม่วงหน่อย เออ
อ้าวพี่ยอดไปไหน
Microphone activated.
แย่แย่แย่ หลังๆมาไม่ได้ของม่วงเลยอ่ะ โอ้กระเป๋า อุ๊ย มาโอเค
โอ้ตายอีกแล้ว
จัดไปกล่องม่วง
มีเลงสีทองด้วย เฮ้ยหมวก
ลุย
กล่องยังปองราคาของเท่าหมวยพี่อะ
โอ้โห ไอ้ควยรองเท้า ใบสุดท้าย นี่ได้ไหมขอเป็น AR ได้ไหมเมื่อกี้ไม่น่าได้ลูกซองเลยอะ ถ้าเป็น AR นี่
จะเอาให้ผมเลยใช่ไหม
Microphone muted.
นี่ผมให้กล่องนี้ผมให้500เลยเปิดได้อะไรให้ผม เอาเปล่า ให้500เลย
โอ้โห เสื้อกันหนาว
ซื้อต่อกล่องเดียวนะ แหม
เออ
เฮ้ยไม่ขาดทุนหรอก
เฮ้ยส่วนใหญ่ก็ได้ของไม่ซ้ำนะ
เจอกันหนาว
เสื้อนี้เสื้อนี้ เป๋านี้
เฮ้ยบอก ผลิตได้อยู่
เวิร์ด ส่วนใหญ่ของไม่ซ้ำเลย กางเก
เอาเสื้อตัวใหญ่ๆเออ
ง ถุงมือซ้ำหน่อย
มันหนาวอากาศมันหนาวพี่
ผ้าพันคอซ้ำ
เฮ้ยหมดสวยอยู่
ก็ ของส่วนใหญ่ผมได้ของไม่ซ้ำอ่ะโอเคหน่อย
หมดดับเพลิงอ่ะสวยอยู่
แล้วก็หมวก
ชุดแม่งโคตรเถอะท้าย
เอ๊ะ เอ้าเมื่อกี้ได้หมวกนะ เอ้า เอ้ย เอ้ยเมื่อกี้เต็งพี่ได้หมวกไม่ใช่เหรอวะ
Microphone activated.
เออพี่ได้หมวก
เอ้าแล้วในหมวกไม่เห็นมีเลยอะ อ๋อหมวกครึ่งใบ
เป็นครึ่งใบเปล่า
เออใช่ใช่นี่นี่นี่หมวกครึ่งใบ โอเค เซตดับเพลิง เซตพยาบาลดิ
เปิดกล่องแรกเริ่มต้นนี่นึกว่าจะดีต่ออ่ะแม่ง นิ่งเลย
โอ้กล่องแรกที่มายิ้มกิ่มเลยนะ
แบบ แบบครึ่งหนึ่งแล้วอะมาครึ่งหนึ่งแล้ว
เอ้ยคือพี่ได้เซตพยาบาลเกือบหมดเลยอะ ขาดถุงมือก็เซตพยาบาลหมดเลยนี่หว่า เออ ได้เซตพยาบาลหมดเลยมีกระเป๋ามีเกราะ เออ ได้ยกเซตเลยเว้ย แล้วก็ได้ลูกซองกระบอก โอเค ได้อยู่ ไปเลยครับทุกคน
ครับ